ยินดีต้อนรับสู่นิทรรศการ สองพัน เอ็กซ์ โอ โลกแห่งอนาคต นิทรรศการนี้จะสะท้อนความยั่งยืนของโลกในอนาคต ผ่านรูปแบบการเลือกใช้ชีวิตของผู้เข้าชม ภายในนิทรรศการนี้ นักเดินทางท่องโลกอนาคตจะได้รับสายรัดข้อมือเพื่อบันทึกข้อมูลการเลือกสิ่งต่างๆ เช่น ที่พักอาศัย อาหาร การเดินทาง รวมถึงการใช้ทรัพยากร นิทรรศการนี้มุ่งหวังให้ผู้เข้าชมที่เข้าร่วมเดินทางไปกับเรา ได้มองเห็นสิ่งที่รออยู่ในอนาคต เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักว่าการใช้ทรัพยากรในอนาคตที่แม่นยำที่สุด ก็คือสร้างมันด้วยมือของพวกเราเอง เดินทางไปบนยานพาหนะแห่งโลกอนาคต เลือกรูปแบบการเดินทางและจุดมุ่งหมายในเมืองได้ เช่น ฟาร์มสมัยใหม่ สวนสัตว์แห่งสุดท้าย Restaurant Hotel แวะรับประทานอาหารมื้อเที่ยงในภัตตาคารแห่งโลกอนาคต ที่มีอาหารจานเด็ดมากมายรอคุณอยู่ เช่น สำหรับของกษัตริย์แห่งดวงอาทิตย์ หรือเมนูอาหารสำหรับเด็กๆ และพบกับกรรมวิธีต่างๆในการปรุงอาหารที่อันน่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย นาโนบักส์ ตัวจิ๋วหลบหนีออกไปสู่สวนสาธารณะ หน้าที่ของคุณก็คือการจับพวกมันด้วยการวงกลมแมลงชนิดเดียวกันที่มีสองตัวขึ้นไป ลองมาแข่งกันดูซิว่าใครจะทำหน้าที่นี้ได้ดีที่สุด แวะเยี่ยมศูนย์พยาบาลบริการตนเองแห่งโลกอนาคตกันสักหน่อย จากผลการวิเคราะห์สุขภาพของคุณ บริษัทประกันจะเสนอแผนประกันสุขภาพที่เหมาะกับความต้องการของคุณให้มากที่สุด